ครับ สวัสดีครับวันนี้ อันนี้เป็นแก้มเขียวสุดเบอร์รอยใหญ่หน่อย อันนี้มีลูกค้าสั่งไว้สองคู่ มีอินโดกับแก้มเขียว ลูกค้าจะไปเพาะ คงได้เอาตัวใหญ่ให้ แต่ว่าตัวเล็กก็สวยหน้ามันเขียว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ตัวใหญ่ก็หน้าเขียวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตัวเล็กก็หน้าเขียวเหมือนกัน คงจะเอาตัวใหญ่เพราะว่าลูกค้าบอกเอาตัวใหญ่คงตัวเล็กคงจะได้เอาออกมา ขวดเชอรี่นี่มันจะถ่ายยากมันมีมุมโค้ง พวกนี้เป็นสายกัดนะครับ เอาไปกัดได้อยู่เพราะว่าตัวแก้มเขียวตัวพ่อเลยนี่มันจะเป็น หน้าสลับหางเลย แล้วก็มา ติดเชื้อหม้ออีกหน้าเขียวเหมือนกันจะเป็นแผลหน้า อันนี้เป็น ตัวเมียอินโด อันนี้จะเป็นแผลหูอย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ยอ๋ออันนี้แผลท้องเป็นในเมียฮิปโป ท้องอย่างเดียว กับตัวผู้มันอยู่ในนี้มันจะมืดหน่อยเพราะว่าโลไม่พอ ส่งเยอะ อันนี้เป็นตัวเมีย ตัวเมียลูกค้าระบุให้เป็นแผลหน้าตาหมด นี่แหละ เพิ่งจับเมื่อวานนี้ อันนี้จะเป็น หูอย่างเดียว พวกแผลที่ว่ามันกัดอย่างเดียวเนี่ยจะพัฒนาง่ายครับ มันจะไปเสริมตัวที่เรามีแผลเยอะๆ กัดแผลที่ว่า 2-3 แผลขึ้นไป เราต้องเน้นแผลเดียวบวก2แผล3แผล มันค่อยออกมาไม่กัดสเปซสปะ อันนี้จะเป็นส่งนครศรี พวกนี้เป็นตัวที่ว่ากัดโชว์อยู่ในไลน์กลุ่ม มันแล้วก็มีเพื่อนๆ ถามซื้อตัวที่ว่ากัดโชว์ด้วยแล้วก็ขายเหมือนกันดีเหมือนกันเพราะว่าเราจะได้เห็นว่ามันกัดแบบไหนเอาไปพัฒนามันจะง่าย ขายอยู่เชื่ออยู่ในไลน์กลุ่มมันแหละ แต่ว่าจะมีของพี่คนหนึ่งที่ว่าอยู่กรุงเทพ ตอนนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า1เบอร์150 150นี่ มัน ขยับรอยขึ้นไปเยอะเกินไป พยายามบีบรอยไว้แล้วเลี้ยงใส่ถังเล็กๆไว้ มันบีบไม่ได้หรอกเพราะว่าตัวมันยาว พอมันกินอะไรสมบูรณ์ปุ๊บมันก็จะพุ่งขึ้นเลย แต่ว่ารอบแรกก็จะส่งนครศรีก่อน ครับ